เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะ วันนี้กลับมากับคลิปรีวิวอีกแล้วนะผม ซึ่งวันนี้เนี่ย ในตอนที่ผมกำลังจะถ่ายอยู่เนี่ย ผมก็คิดว่า เอ๊ะ จะรีวิวเรื่องอะไรดีวะ คือมันมีอยู่2เรื่องที่ผมอยากรีวิวนะผม ซึ่งมันก็เนี่ยก็ คล้ายๆ แต่มันก็ต่างๆกันอยู่ดีนะผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะรีวิวเรื่องอะไรนะผม เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูกันว่า ก็คือเรื่องนี้ฮะ เล่มนี้พี่ขอสร้างที่ต่างโลกกับเรื่อง เรื่องอะไรวะ ศึกเลิฟ ศึกวันเลิฟอะไรนี่แหละ ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรดี เอาเป็นอะไรดีวะ เอาเป็นอันนี้นั่น เพราะว่าผม ก็เรียกว่ามันก็ซื้อมาพร้อมกันแหละ แต่ว่า ผมขอรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมยังจำเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ได้อยู่นะผม ซึ่ง ไอ้เรื่องนั้นผมยัง เหมือนว่าลืมๆไปแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวผมก็กลับไปอ่านใหม่แล้วก็จำมารีวิวอีกรอบนึงแหละ โอเค งั้นเรามาเข้า สู่ในหัวข้อคลิปวันนี้เลยก็คือรีวิวนะผมมังงะเรื่องศึกวันเลิฟรัก ผมไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงให้ถูกต้องนะผมนะ เนี่ย ศึกวันเลิฟรัก ศึกวันเลิฟรัก ใช่ครับผม <laughs> งงกับชื่อ <laughs> เขาเรียกเขียนแบบงงๆหน่อย โอเค ซึ่งมังงะเล่มนี้เนี่ยเป็นมังงะที่ผมซื้อมาประมาณก็เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะผม ตอนที่ผมไปฉีดวัคซีนนะผม <laughs> เขาเรียกว่าวัคซีนอะไรวะไฟเซอร์นะผม นี่ฮะ ผมก็ใส่ถุงซีลไว้อยู่ฮะ จริงๆ <laughs> ถุงซีลผมหมดแล้วแหละ ผมก็ทยอยเอาถุงซีลของค่ายอื่นที่มาหาซื้อได้แบบเยอะๆทั่วไปอยู่ ผมก็เลยถอดออก แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกที่มันแถมมากับ มังงะผมก็ใส่ แล้วก็เอาถุงซิปมาแท้เล่มที่แบบแพงๆหน่อย <laughs> สามารถ donate ได้นะผม donate ได้ที่มุมซ้ายบนตรงนี้เลยนะผมนะ ขอบคุณมากนะผมที่คนที่ donate มา แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีนะผม <laughs> ก็ยังไม่มี โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามังงะออกจากถุงซีลก่อนนะผมนะ โอเคครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่กันกับรูปเล่มนะผมนะ แล้วก็ First Page Pro นะผม เป็นค่ายที่ผมมองว่าโหแม่งพรีเมียมมากนะผม แล้วก็เหมือนเดิมอะ18บวกแน่นอน <laughs> เหมือนเดิม เหมือนว่าช่องนี้จะรีวิวแต่18บวก แล้วก็ไม่ซะทีเดียวนะผมนะ นี่นะผม แฟนตาซี แล้วก็เหมาะสำหรับอายุ 18 ปีขึ้นไปนะผม เนี่ย วอลลุ่ม1 นี่ก็คือนางเอกปะ ไม่แน่ใจว่าใช่นางเอกหรือเปล่า เพราะแม่งมีตั้ง9คนนะ ส่วนไอ้ตุ๊กตาที่นี่ก็คือตุ๊กตาตัวพระเอกนะผม นี่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องย่อนะผมนะ สามารถอ่านได้แล้วผม ถ้าไม่เข้าใจที่ผมพูดนะ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเท่าที่ผมเข้าใจในต่อๆไปนะผม แต่มาอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปเล่มกันคร่าวๆกันเลยนะผมนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบรูปเล่มแบบโดยรวมก่อนเนี่ย รูปเล่มโดยรวม ฮะ ก็ประมาณนี้เลย รูปเล่มแบบสวยอะ First Page Pro แม่งทำสวยทุกเล่มอะ ไม่ว่าจะเป็นราคาแบบราคาถูกหรือราคาแพงคือดีหมดเลยนะผม เดี๋ยวให้ดูมุม เนี่ย ตรงนี้นะผม กล้องโฟกัสหน่อยสิ เนี่ย ไม่มีปกเกินนะผม แบบดีมาก ดีเวอร์ เนี่ยโหเนียบเนียบเลยเนียบเลย <laughs> เหมือนเพิ่งแกะออกจากซีลฮะผมเก็บดีมากครับผมเป็นคนที่รักของที่ผมซื้อมาเอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเรามาดูปก cover กันแบบโดยรวมกันดีกว่านะผม ปก cover ก็คือปกนอกนั่นเองนะฮะ เนี่ยผม อันนี้คือด้านในของปก cover นะครับผม เนี่ย ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผม ข้างในก็เปล่าๆสีขาว นี่ก็คือปก cover โดยรวมนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู ปกข้างในรูปเล่มกันดีกว่านะผมนะ ผมบอกแล้วผมไม่เซ็นเซอร์นะ ผมจะให้คุณดูแบบว่าดูกันไปเต็มๆเลยนะผมนะนี่ฮะ ผมไม่สนใจนะว่าจะช่องจะบินหรือคลิปนี้จะโดนอะไรนะผมไม่สนนะ ผมอยากให้คุณดูได้เห็นของที่แท้จริงนะผม นะดูว่าอันนี้คือปกข้างในนะครับ สีขาวแล้วก็เป็นภาพวาดนะผม ตัวละครชื่ออะไรก็ไม่รู้ เหมือนว่าคนนี้จะยังไม่ค่อยเด่นในเล่มแรกนะฮะเนี่ยนี่ก็เป็นอาจารย์คนเขียนนะผม แล้วก็นี่ <laughs> บรรดาตัวละครที่ไม่แทบจะไม่มีบทในเล่มแรกก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนะผมด้านข้างก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงาม แล้วก็นี่ข้างหลังนะผมปกข้างหลัง มีเขียน firstpagepro แล้วก็ <laughs> เหมือนเดิมนะผมตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทในเล่มแรก แต่มีบทในเล่มต่อๆไปแน่นอนนะครับ โอเค เรามาดูรูปเล่มกันพอสมควรแล้วผม เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูข้างในคร่าวๆ แล้วก็เล่าเนื้อเรื่องเท่าที่ผมจะจำได้ไปพลางๆนะครับผมนะ โอเค เข้ามาข้างในก็จะเป็นปกสีกับ 3 ตัวละครนะครับ 3 ตัวละครที่เด่นในเล่มแรกนะ โอเค อันนี้ก็จะมี ปกเป็นสารบัญนะผม มีก็ประมาณ 170 180 กว่าหน้า นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ดูภาพแล้วก็ดูกระดาษไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องไปด้วยนะผม ก็คือเหมือนว่าตัวเอกของเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบว่าเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งนะผม แล้วก็หน้าตาแบบว่าคล้ายๆปีศาจนะผมแบบหน้าตาดุๆนะผม อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วเหมือนว่าคนที่ห้องเขาแบบเขากลัวมากนะผม เนี่ยนี่คือพระเอก <laughs> น่าจะโหดไปไหนนะ <laughs> จะปีศาจชัดๆเลยนะเนี่ย ชื่อพระเอกก็ชื่อไหนวะเนี่ย นี่ครับผมชื่อพระเอก แล้วก็มันไปคล้องเสียงกับอาคุมะที่แปลว่าปีศาจในภาษาญี่ปุ่นนะผมนะ เหมือนชื่อพระเอกว่าชื่อพระเอกชื่ออาคุสึคาคุมะนะผมเนี่ยเหมือนจะไปพ้องเสียงว่าอาคุมะ นะอันนี้เป็นทาคุมะอันนี้ก็อาคุมะ มันใกล้ๆเคียงกันมันพ้องเสียงนะผม นะเหมือนคนข้างในโรงเรียนเขากลัวพระเอกแล้วก็ <laughs> อะไรประมาณนี้นะผม แล้วเหมือนพระเอกแบบว่ามีถูกสงสัยว่าเป็นปีศาจที่มาแบบลุกลานพื้นที่รอบๆรอบๆเมืองนะผมนะก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มี พวกตัวละครหญิงนะผมที่เป็นเพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเพื่อนๆในห้องพระเอกอะที่ดูเหมือนไม่ค่อยสนิทแต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่อยู่บ้านหลังเดียวกันนะผมนะนี่ฮะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก็จะรู้เองนะฮะ นี่ครับผม เด็ดๆทั้งนั้นเลย โอ้โห เปิดเข้ามาก็ เซอร์ไพรส์ เนี่ย ทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนก็คืออยู่ในโรงเรียนเขาอยู่กับพระเอกหมดเลยนะครับผมเหมือนว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนถูกเลือกจากเทพอะไรวะเทพ โอดินปะใช่ปะ ผมไม่แน่ใจแล้ว อันนี้เหมือนว่าเป็นตำนานเทพนอร์สนะครับผมไม่ใช่เทพกรีก เหมือนว่าผู้หญิง9คนเนี่ยเป็นวาคิรีนะผมเป็นเทพที่จะต้องมาช่วยปกปักจากมนุษย์จากเหล่าปีศาจนะครับผมมี9คนด้วยกัน นะครับ ซึ่งพลังของพวกนางเอกทั้ง9คนเนี่ย จะตื่นขึ้นมาได้จากความรักนั่นเองนะผมซึ่งก็ต้องมีพวกพระเอกเนี่ยมาทำอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้นะผมนะเนี่ยดูไปเรื่อยๆเลย ปีศาจโผล่มาแล้วก็ อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิดไปเรื่อยๆแล้วนะให้ดูแบบเหมือน spoil เลยแต่ก็ไม่ได้ spoil เนาะ เนี่ย ดูไปเลยถือว่าเช็คกระดาษเช็คภาพเช็คลายเส้น ว่า ดูดีหรือเปล่าโอ้โหนี่ฮะเขาเซ็นเซอร์ป่ะวะ ปกติ First Page ไม่เซ็นเซอร์นะแต่อันนี้เหมือนเซ็นเซอร์หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็มา ก็คือถ้านางเอกมีพลังความรักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งแล้วก็แปลงร่างให้เป็นวาคิรีให้ต่อสู้กับปีศาจได้แบบเก่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะผมโอเคเนื้อเรื่องก็คร่าวๆประมาณนี้นะพูดยาวมากเลยเนื้อเรื่องที่แบบผมพูดยาวที่สุดในนี้แล้วมั้ง <laughs> โอเคครับผมราคาก็155 บาทนะครับนี่155 บาทกระดาษเป็นกีลีดเอ้ยไม่ใช่55 550 บาทนะครับผมกระดาษเป็นกีลีดนะผมค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเป็นกระดาษที่ ทำแบบเขาเรียกว่าดีอ่ะ รู้ได้แค่ว่าดีครับผมนะ เนี่ยผม กระดาษเป็นกีลีดแล้วก็พิมพ์เนื้อกระดาษดีมากเลยลงทรงลงสีดีมากนะฮะ เนี่ยผม ดีเลยโอเค เรามาคะแนนโดยรวมกันดีกว่านะผมว่าเล่มนี้จะให้คะแนนยังไงบ้างสำหรับผมนะฮะสำหรับผมก็คือรูปเล่มเนี่ยผมให้ไปเลยแบบเต็ม10เลยฮะผมไม่เกี่ยง ผมชอบรูปเล่มของ First Page Pro แบบที่สุดแล้วในประเทศนี้แล้วผมชอบของ First Page Pro ที่สุดละ รองลงมาน่าจะเป็น ฟินิกซ์ รองลงมาก็ลักพิมพ์รองมาก็สยามรองมาก็เซนชู ส่วนค่ายอื่นที่ผมไม่พูดถึงก็คือผมยังไม่ได้จับรูปเล่มจริงๆนะผมนะ เนี่ยผมโอเคส่วนราคาของรูปเล่มผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ แบบสมกันอ่ะก็คือแบบไม่น่าเกลียดยิ่งเพราะว่ามันเป็น18บวกแล้วด้วยนะผมเรื่องค่าลิขสิทธิ์ค่า18บวกที่มันอาจจะมีแบบเรทฉากที่เป็นเรทขึ้นมามันเลยทำให้อัพราคาขึ้นนะครับผม ก็โดยรวมผมว่าเหมาะสมกับราคานะครับผมแล้วผมก็คิดว่า ผู้ชายหลายๆคนนี่น่าจะชอบแนวนี้นะครับผมแนว service อะไรเล็กๆน้อยๆเอ้ยไม่เล็กไม่น้อยหรอกดูจากข้างในก็น่าจะรู้ว่าไม่เล็กไม่น้อยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็รีวิวก็จะแบบรีบๆหน่อยเหมือนรีบนะผมก็รีบแหละรีบไปออกกำลังกายนะผมตอนนี้ก็เย็นละ เดี๋ยวต้องตัดคลิปลงคลิปไปทันวันอังคารวันนี้อีกนะผมตัดถ่ายวันเดียวกันแล้วก็ลงวันเดียวกันเลย โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ที่สำคัญนะผมอย่าลืม donate ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นค่าที่ซื้อมังงะแล้วก็ซื้อ ถุงซิปด้วยผมตอนนี้ถุงซิปแบบไม่พอแล้วจริงๆนะ ให้ดูแล้วตอนนี้ผมถอดไอ้นี่มาละ ถอดซิปของไอ้ Fate Grand Order มาแล้วผม <laughs> ไม่ไหวแล้วผมต้องถอดมาใส่เรื่องนี้ผม เนี่ยRosen Green Sega ใช่ป่ะRosen Green Sega นะผมเอามาใส่คือผมเพิ่งซื้อเดี๋ยวจะมีรีวิวเร็วๆนี้นะผม นะครับแต่ไม่รู้จะรีวิวตอนไหนนะแต่มีแน่นอน <laughs> แล้วก็มี พวกถุงพลาสติกที่เป็นแบบมากับตัวรูปเล่มนะผมเนี่ย ดูเลยนะฮะ สามารถ donate ได้นะผม แล้วก็นี้เลยของรับคือผมใส่ไป3เล่มรวดเดียวเลยครับผม <laughs> โอเคไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวอาจจะมีคลิปทัวร์ชั้นหนังสือตอนกี่ sub ก็ไม่รู้นะผมเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะผมเอาละครับบ๊ายบาย